ตอนนี้เราผ่าตัดอยู่ครับเราผ่าตัดสะโพกขวาที่หักแล้วก็กระดูกขาขวาที่หักครับเพราะว่าคุณพ่อแก่แล้วอะครับขับรถไปไหนมาไหนไม่ว่าจะขับช้าขับเร็วใกล้ไกลก็อย่าลืมคาด
อืม
belt นะครับ
อืม
เพราะว่า belt ช่วยชีวิตได้จริงๆครับ พ่อผมเขายังแบบ ยังไม่ฟื้นสติ 100% นะครับพี่
ครับอืม
ครับผมก็แบบไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยผมก็เลยไม่กล้าเล่าอะพี่เดี๋ยวขอคุณพ่อแบบฟื้น
อืม
100% แล้วเดี๋ยวผม
อืม
เล่าให้ฟังใหม่ได้ไหมพี่ครับ
ครับ มีคนอื่นได้รับอุบัติเหตุด้วยไหมฮะหลังจากนอกจากคุณพ่อ
ก็มีคู่กรณีครับคู่กรณี
อ๋อ
รถยนต์สองคันชนกันครับ ตอนนี้เราผ่าตัดอยู่ครับเราผ่าตัดสะโพกขวาที่หักแล้วก็กระดูกขาขวาที่หักครับเพราะว่าคุณพ่อแก่แล้วอะครับก็เลยยังไม่สามารถผ่าตัดได้เพราะว่าคือพอร่างกายมันทรุดนะครับที่
อืม อืม ครับ
พ่อก็มีไข้ขึ้นนะครับแล้วก็มีอาการปอดติดเชื้อครับหมอดูแลอย่างใกล้ชิดครับแต่ว่าปลอดภัยครับผมปลอดภัย ก็มีโทรมาครับมีโทรมามีทักไลน์มาครับแล้วก็มี direct IG มาอะไรเงี้ยครับผมครับก็แบบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปพ่อ
อืม
แชมป์แข็งแรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็โอเคครับพี่ก็โอเคเพราะว่าที่บ้านผมก็ให้กำลังใจกันเองอะไรเงี้ยครับผมแล้วมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยก็ช่วยๆกันครับผมก็เต็มที่ครับ คดีความยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะว่าเอาอาการคุณพ่อเป็นหลักก่อนนะครับเพราะคุณพ่อกระทบกระเทือนทางสมองด้วยครับเพราะฉะนั้นก็คุณพ่อก็เลยแบบยังให้ปากคำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องคาไว้ก่อนนะครับ
อืม
รอให้คุณพ่อฟื้นสติ มาเต็มที่ก่อนนะครับถึงจะพร้อมครับ ตอนนี้คุณพ่อยังเคลื่อนย้ายไม่ได้ครับเพราะว่า
อืม
ก็เลยทุกอย่างก็เลยต้องแบบต้องเกิดขึ้นหลังจากคุณหมอก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังจะได้ส่งตัวเข้ากรุงเทพหรือว่าจะกายภาพที่บ้านเพราะพ่อผมก็ไม่ได้ชอบอยู่กรุงเทพอะครับ
อืมท่านอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ระนองครับอยู่ระนองถ้ามากายภาพกรุงเทพก็ต้องอยู่กรุงเทพยาวอะครับซึ่งสภาพจิตใจก็น่าจะอยู่บ้านดีกว่าครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็อยากบอกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ให้กำลังใจดีมากเลยนะครับผม คุณพ่อก็ได้รับกำลังใจด้วยผมก็บอกคุณพ่อด้วยคุณพ่อก็ ยิ้มครับผมก็ขอบคุณโรงพยาบาลกาญจนบุรีนะครับผมแล้วก็โรงพยาบาลระนองครับที่ดูแลต้อนรับพ่อผมเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณชาวบ้านแถวๆนั้นครับผมที่วิ่งเข้าไปช่วยพ่อผมครับผม
อืม อืม อืม
ที่ไปช่วยประสานงานครับแล้วก็อยากฝากถึงทุกคนแบบขับรถไปไหนมาไหนไม่ว่าจะขับช้าขับเร็วใกล้ไกลก็อย่าลืมคาด belt นะครับ
อืม
เพราะว่า belt ช่วยชีวิตได้จริงๆครับเพราะว่า เคสพ่อผมเนี่ยทุกคนที่เห็นภาพรถพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าถ้าพ่อไม่คาด belt พ่อไม่อยู่แล้วครับผมก็อยากฝากเรื่องนี้ครับ